อย่าลืมทุกๆเดือนเราจะสุ่มเม้นแรกของแต่ละคลิปในเดือนนั้นๆ เพื่อหาผู้โชคดีรับรางวัลไปเลยฟรีๆ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Flipsmile วันนี้นะครับผมจะมาบอกกิจกรรมใหม่ที่เราจะมีอยู่บนช่อง Flipsmile นะครับแล้วก็จะเป็นกิจกรรมที่เรียกว่าจัดแบบระยะยาวเลยนะครับก็ตามโฆษณาที่เราเห็นกันต้นคลิปเลยนั่นก็คือเม้นแรกแจกฟรีนั่นเองนะครับโดยในแต่ละเดือนเนี่ยเราจะเอาคนที่เป็นคอมเมนต์แรกนะครับของคลิปในเดือนนั้นๆเช่นเดือนนี้นะครับสมมุติว่าผมลงสิบคลิปใครที่เป็นเม้นแรกของทั้งสิบคลิปเนี่ยครับผมก็จะไปหมุนจับฉลากนะครับเพื่อแจกของรางวัลไปเลยฟรีๆไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับซึ่งถ้าเกิดว่ามีใครสามารถเป็นเมนแรกได้ซ้ำนะครับก็คือสมมุติในสิบคลิปเนี่ยเป็นเมนแรกอยู่สามคลิปนะครับเวลาจับฉลากเนี่ยผมก็จะใส่ชื่อเข้าไปสามครั้งนั่นเองนะครับก็ถือว่าจะมีโอกาสเพิ่มมากขึ้นในการสุ่มได้เป็นผู้โชคดีนั่นเองแล้วก็กิจกรรมนี้เนี่ยเราจะจัดไปทุกเดือนเลยนะครับจนถึงสิ้นปีแล้วก็ในส่วนของปีหน้าเนี่ยเดี๋ยวอาจจะดูกันอีกทีว่าจะมีกิจกรรมอะไรมาแทนที่หรือเปล่าหรือว่าอาจจะจัดกิจกรรมนี้ไปเรื่อยๆนะครับดังนั้นรอลุ้นกันให้ดีนะครับคลิปลงปุ๊บเม้นปั๊บนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะมาสุ่มกันว่าใครจะได้เป็นผู้โชคดีของเดือนนั้นๆนะครับโดยสำหรับในเดือนนี้เนี่ยผมก็จะนับย้อนหลังไปตั้งแต่ต้นเดือนเลยนะครับก็คือตั้งแต่วันที่หนึ่งเลยใครที่คอมเมนต์ในคลิปที่ลงหลังวันที่หนึ่งนะครับจนถึงสิ้นเดือนนี้เราก็จะมาจับฉลากหาผู้โชคดีกันในต้นเดือนหน้านะครับแล้วเราก็จะตัดรอบแบบนี้ทุกๆเดือนนะครับก็อย่าลืมมาเป็นเมนแรกกันครับแล้วก็ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ